มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ เริ่มด้วยการอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ ก็คือว่าโจทย์บอกว่าในฟาร์มมีไก่งวงเป็น4เท่าของวัว นะครับ เราดู keyword ที่สำคัญก่อนมีอะไรบ้าง ก็คือในฟาร์มนี้มีสัตว์2ชนิดได้แก่ไก่งวง แล้วก็วัว นะครับ นอกจากนั้นโจทย์เขายังบอกว่าไก่งวงเป็น4เท่าของวัวนะ ไก่งวงเป็น4เท่าของวัว แปลว่าไก่งวงมากกว่าวัวนะครับ ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามีวัว1ตัว ไก่งวงจะต้องมี4ตัว ถ้ามีวัว5ตัว ไก่งวงก็จะมี4คูณ5หรือ20ตัวแบบนี้ ตรงนี้เราคิดไว้ในใจก่อนนะครับ จากนั้นเราอ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่าแต่เมื่อโน้ตนับจำนวนขาของสัตว์ทั้งหมดรวมกัน ได้เป็น84ขา นี่คือ keyword ตัวที่2นะครับ ก็คือ ถ้าจับสัตว์มายืนนะครับ เรียงแถว เป็นแนวเส้นตรงนะครับ แล้วก็เราก็นับขา1 2 1 2อะไรแบบนี้ ก็ทั้งหมดได้84ขา นับขาสัตว์ทุกตัวนะครับ อันนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกว่าจงหาว่าฟาร์มนี้มีจำนวนวัว ต่างกันกับจำนวนไก่งวงอยู่กี่ตัว ก็แสดงว่าเราต้องหาจำนวนวัวกับจำนวนไก่งวงออกมานะครับ ซึ่งก็เป็น keyword แรก ที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเราได้จำนวนของสัตว์2ตัวนี้ เราก็เอามาลบกัน โดยที่จะเอาไก่ลบวัวหรือวัวลบไก่ก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็เอาตัวมากลบตัวน้อยเลย โจทย์ลักษณะนี้จะเป็นโจทย์ในรูปแบบที่เราเรียกว่าสมการโจทย์ปัญหา ซึ่งเป็นรูปแบบพิเศษอันนึงคือ เป็นสมการยอดนิยมนะครับ ก็คือสมการขาสัตว์ แต่สมการขาสัตว์อาจจะเปลี่ยนเป็นสมการเกี่ยวกับจำนวนโต๊ะกับเก้าอี้ นะครับ เช่นโต๊ะเป็นลักษณะโต๊ะที่มันมีขาเดียวนะครับ ลักษณะโต๊ะแบบนี้ โต๊ะกลมๆแล้วก็มีขาอันเดียว แบบนี้นะครับ ส่วนเก้าอี้จะมี4ขาแบบนี้นะครับ ถ้าไปนับขาโต๊ะกับขาเก้าอี้ รวมกัน นะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนขารวมแบบนี้ หรืออาจจะเป็นจักรยานกับรถยนต์ก็ได้นะครับ จักรยานก็มี2ล้อ รถยนต์มี4ล้อนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นจำนวนเหรียญ นะครับ ซึ่งเหรียญอาจจะมีเหรียญ1บาท5บาท10บาท จะใช้วิธีการลักษณะเดียวกันในการแก้โจทย์ปัญหาลักษณะ เรามาดูวิธีการเลยนะครับ วิธีการขั้นแรกนะครับ เพื่อเป็นการรวบรัดนะครับ ก็คือเราก็จะเขียนชื่อสัตว์ในบรรทัดแรกก่อนนะครับ โดยเริ่มต้น ตัวอย่างนี้เรามีไก่งวงแล้วก็วัว เราก็เขียนชื่อสัตว์เลยนะครับ ไก่งวง แล้วก็วัวนะครับ เว้นระยะนิดนึง จากนั้นใส่วงเล็บจำนวนขาของสัตว์ไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อป้องกันความสับสนนะครับ เราก็จะได้ ใส่ลงไปเพื่อที่เราจะนำมาใช้เวลาเราจะสร้างสมการนะครับ ไก่มี4ขา ครับ แต่นี้พวกเราต้องรู้นะครับ วัวไก่มี2ขานะครับ แล้วก็วัวมี4ขานี้พวกเราต้องรู้ นะเพราะนั้นโจทย์สัตว์ก็อาจจะมีแมลง ที่มี6ขาและมีแมง ที่มี8ขาถูกไหมครับแมงมุมแล้วก็อาจจะมีงูก็ได้ซึ่งมี0ขา นะครับตรงนี้ขึ้นกับว่าคนออกโจทย์จะเอาสัตว์ชนิดไหนมาเล่นกับเรา ในตัวอย่างนี้มีไก่งวงมี2ขามีวัวมี4ขานะครับ จากนั้น จากเงื่อนไขแรกเขาบอกว่าไก่งวงเป็น4เท่าของวัวคำถามคือใครน้อยกว่ากัน วัวน้อยกว่าไก่ถูกไหมครับโดยส่วนใหญ่นะครับ เราจะตั้งตัวแปรนะครับซึ่งจะนี่เป็นขั้นตอนในการที่จะแก้สมการแล้วครับตั้งตัวแปรเป็นตัวอักษรที่มันกลายเป็นตัวเลขได้ แต่เรายังไม่รู้ว่าค่าของตัวเลขมันคืออะไรซึ่งเรามักจะใช้เป็นตัว x นะครับตัวเริ่มแรกเราใช้ x เลยนั้นเพราะนั้นเวลาเราตั้งตัวแปร x ให้เราตั้งที่ตัวน้อย จะทำให้เราตั้งสมการง่ายนะครับข้อนี้ตัวที่น้อยกว่าคือวัวเพราะว่าไก่เป็น4เท่าของวัวเราก็เลยให้วัวเป็น x เสร็จแล้วไก่ก็เลยกลายเป็น 4x นะครับแบบนี้ ลืมไปตรงนี้เราต้องเขียนจำนวนตัวไว้ตรงนี้ก่อนจำนวนตัว นะครับ จำนวนตัว ก็คือเรากำหนดวัวมี x ตัว ไก่งวงก็เลยมี 4x ตัวเพราะว่าไก่งวงเป็น4เท่าของวัวบรรทัดต่อไปก็เป็นจำนวนขา แล้วก็มาดูละไก่1ตัวมี2ขา ถ้าไก่ 4x ตัวมีกี่ขาครับก็มี 4x คูณกับ2แบบนี้ วัว1ตัวมี4ขาถ้าวัว x ตัวมีกี่ขาก็มี x คูณกับ4ถูกไหมครับ และโจทย์บอกว่าเมื่อนับขาของสัตว์ทั้งหมดรวมกันได้84ก็แสดงว่าจำนวนขาของไก่ นะครับบวกกับจำนวนขาของวัว ถูกไหมครับจำนวนขาของไก่บวกจำนวนขาของวัว จะได้เท่ากับ84ถูกไหมครับแต่ตรงนี้เราคูณก่อน4 2 8นะครับ 4x คูณ2ได้ 8x นี่คือจำนวนขาของไก่ทั้งหมดบวกกับ4คูณ x ได้ 4x จำนวนขาของวัวก็คือ 4x เท่ากับ84ตรงนี้เป็น x เหมือนกันก็เลยบวกกันได้นะครับ 8x บวก 4x ก็กลายเป็น 12x ตรงนี้เท่ากับ84นะครับ แล้วก็ย้ายข้างนะครับ12เนี่ยเดิมเป็นคูณกับ x ย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นหารเพราะนั้นก็ได้ว่า x เท่ากับ84หารด้วย12ตรงนี้ถ้าท่องแม่12ได้ก็ตัดเลขได้เลยนะครับ12 1 12 12 7เป็น84เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ7ซึ่งมีความหมายว่าอะไรที่มี x ตัววัวถูกไหมครับมีวัวเท่ากับ7ตัว แล้วก็มีไก่ งวง เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4x ตัวก็คือ7 4 28ตัว เราก็สามารถตอบคำถามของโจทย์ได้แล้วนะครับ จำนวนของวัวกับไก่งวงต่างกันกี่ตัวก็เอา28ลบด้วย7นะครับก็28ตั้งลบด้วย7ลบออกมาได้21นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะตอบที่ข้อกอไก่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ เราจะใช้วิธีนี้นะครับในการจัดการกับโจทย์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกข้อหนึ่งข้อ 2 อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เริ่มด้วยการอ่านโจทย์ก่อนนะครับ สวนสัตว์มีช้างน้อยกว่านกยูงอยู่ 9 ตัว มีสัตว์ 2 ชนิดนะครับ มีช้างไม่ใช่ช้างน้อยนะ ช้างน้อยกว่านกยูง แล้วก็มีนกยูง เห็นไหมครับ ซึ่งช้างเนี่ยน้อยกว่านกยูง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องจำ keyword ตัวนี้ไว้ด้วย ช้างน้อยกว่านกยูง น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า 9 ตัว ลองคิดในใจดู ถ้ามีช้าง 1 ตัวแสดงว่านกยูงจะต้องมี 10 ตัว ถูกไหมครับ ถ้ามีช้าง 2 ตัวก็มีนกยูง 11 ตัว หรือนกยูงเท่ากับช้างบวก 9 นั่นเอง อ่านไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างสมการเลยนะครับ อ่านต่อ แต่จากจำนวนขาของช้าง อ๋อไม่ใช่ แต่จำนวนขาของช้างนะครับ และนกยูงนับรวมกันได้ 36 ขา นี่ก็คือ keyword ที่2นะครับ ก็คือจำนวนขารวมกัน 36 จงหาว่าถ้าต้องทำกรงให้นกยูงและช้างอยู่ โดยช้าง 1 ตัวใช้ 1 กรง ส่วนนกยูง 1 กรงให้อยู่ได้ 2 ตัว จะต้องสร้างกรงทั้งหมดรวมกี่กรง ตรงนี้ก็คือเมื่อเราหาจำนวนช้างออกมาได้ เราก็จะพบว่าถ้าช้างมีกี่ตัวก็เท่านั้นกรง เช่น ถ้ามีช้าง 5 ตัวก็ใช้ 5 กรง ส่วนนกยูง 1 กรงใช้ 2 ตัว อยู่ได้ 2 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าได้นกยูงมา 2 ตัวก็สร้างแค่กรงเดียว หรือจำนวนนกยูงมาหาร 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาจำนวนกรงทั้ง 2 มาบวกกัน ก็จะมีความซับซ้อนกว่าข้อเมื่อกี้นิดเดียวนะครับ แต่วิธีการเหมือนเดิมนะครับ ก็เขียนชื่อสัตว์ก่อนนะครับ ช้างมีกี่ขาครับ 4 ขา ตอนนี้เป็นนกยูง นกยูงมี 2 ขานะครับ เริ่มที่จำนวนตัวก่อนจำนวนตัวนะครับจำนวนตัว เราก็เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าช้างน้อยกว่า เพราะนั้นเราจะให้ตัวน้อยเป็น x ช้างน้อยกว่าให้ช้างเป็น x นกยูงมากกว่าช้างอยู่ 9 ตัว ก็แสดงว่านกยูงเป็น x บวก 9 แบบนี้นะครับ ตัวต่อมาก็จำนวนขา จำนวนขา ช้าง 1 ตัวมีกี่ขา 4 ขา ถ้าช้าง x ตัวก็มี 4x ขาแบบนี้นะครับ ส่วนนกยูง 1 ตัวมีกี่ขา 2 ขา x บวก 9 ตัวมีกี่ขา ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ให้เราเขียนวงเล็บ x บวก 9 แบบนี้ แล้วก็เขียน 2 อยู่ข้างนอก ซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำหน้าที่คูณกระจายเข้าไปนะครับ 2 ตัวนี้จะต้องคูณกระจายเข้าไปที่ x แล้วก็คูณเข้าไปที่ 9 ด้วย ซึ่งตรงนี้จะขอคูณไว้ที่นี่เลยนะครับ 2 คูณเข้าไปกับ x ก็ได้ 2x 2 คูณเข้าไปกับ 9 ก็ได้ 18 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนขาของนกยูงไม่ใช่ 2x บวก 9 นะครับ แต่เป็น 2x บวก 18 แบบนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนขารวมโจทย์บอกว่านับรวมกันได้ 36 ก็แสดงว่า 4x คือขาของช้าง บวกกับ 2x บวก 18 คือขาของนกยูง รวมกันต้องได้ 36 แบบนี้ ตอนนี้เราก็จะแก้สมการนะครับ แก้สมการก็ทำยังไง มี x เหมือนกันก็บวกกัน ตรงนี้ก็ได้ 6x บวก 18 นะครับ เท่ากับ 36 18 ตรงนี้เป็นบวกย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็กลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็เหลือ 6x อย่างเดียว เท่ากับ 36 ลบ 18 ซึ่งตรงนี้ลบกันได้เท่าไหร่ครับ 18 นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น 6x เท่ากับ 18 ถ้าเราต้องการคำตอบคือ x เราก็ย้าย 6 จากคูณกลายเป็นหารนะครับ ก็ 18 หาร 6 ได้เท่ากับ 3 แบบนี้สรุปได้ว่าอะไร สรุปได้ว่ามีช้างเท่ากับ 3 ตัว ถูกไหมครับ เพราะว่าช้างมี x ตัว และมีนกยูงทั้งหมดเท่าไหร่ครับ x บวก 9 ก็คือ 3 บวก 9 ก็คือ 12 ตัว จากโจทย์กำหนดให้ช้าง 1 ตัวมี 1 กรง เพราะนั้นจำนวนกรงตรงนี้ก็คือ 3 แต่นกยูงมี 12 ตัว 1 กรงอยู่ได้ 2 ตัว เพราะฉะนั้น 12 ตัวก็สร้างแค่ 6 กรงนะครับ ก็3บวก6นะครับ อันนี้จำนวนกรง จำนวนกรงก็เท่ากับ3บวก6กรง หรือเท่ากับ 9 กรงนั่นเองนะครับ ก็เป็นคำตอบ ก็เลือกไปข้อ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การที่เราจะใช้สมการในการแก้โจทย์ที่เราไม่รู้ค่าของสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ตั้งเป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็โจทย์จะบอกใบ้เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆออกมานะครับ แล้วเราจะนำความสัมพันธ์นั้นไปสร้างเป็นสมการ แล้วก็แก้หาค่าตัวแปร แล้วก็จะทำให้เราได้คำตอบในที่สุดนะครับ สมการเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะทำโจทย์เลขที่มีความซับซ้อนมากขึ้นไปนะครับ เราจะต้องมีพื้นฐานตรงนี้ ซึ่งจะถูกใช้ไปเรื่อยๆ จนถึงเราเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในชั้นประถมก็ถ้าเราปูพื้นฐานสมการได้ ก็จะทำให้เราสามารถต่อยอดได้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ